ข้าน้อยมาจากเวียงจันทน์พร้อมกับเอื้อยพงพร <laughs> สองคน มาสองท่าน เด็กเด็กสองท่าน
เด็กอีกสองเป็นสี่
<laughs> เป็นสี่ เลย เลย
โอ้ยคุณบุญสองนะฮะ
ไม่ค่ะมาแบบแบบไม่ตั้งตัว
ไม่ฮะ ครับ
<laughs> สนทนากันอยู่ที่ห้องห้องย่อยแล้วก็โซเลกัน
อ๋อ
แล้วก็จองตั๋วรถไฟได้แล้วก็มา
นี่นี่กำลังสนทนาเรื่องธรรมะใช่ไหมคะ
ใช่
เพื่ออะไร
เพื่อเข้าใจสิ่งที่มีไม่
ค่ะเพื่อ
เข้าใจ เพื่อเข้าใจธรรมะสิ่งที่มีค่ะ
ค่ะ เพื่อเข้าใจว่าไม่ใช่ตน เป็นธรรมะ
ใช่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าพระองค์จะได้ทรงตรัสรู้ ทรงฟังธรรมะมากมาย พร้อมที่จะบรรลุได้ แต่เพราะเหตุว่าเห็นแก่การที่จะถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าสามารถจะช่วยคนอื่นให้เข้าใจความจริงได้ ไม่ใช่เฉพาะจะรู้ความจริงด้วยพระองค์เองคนเดียวเท่านั้น
โดย
พระองค์จึงทรงบำเพ็ญพระบารมีมากกว่าเราใช่ไหมคะ ที่ฟังแล้วกว่าจะรู้ก็นาน เพราะเหตุว่าธรรมะลึกซึ้งนะคะ ถ้าเราสามารถจะทำได้คือเมื่อเข้าใจแล้วช่วยให้คนอื่นได้เข้าใจ ตามที่เข้าใจ
โดย
ก็ยินดีในกุศลนะคะ ที่ฟัง
โดย สาธุ
และก็เดินทางไกลพอสมควรค่ะ
โดย
จากเวียงจันทน์มาถึงที่นี่
โดย
พุทธัง สารนัง คัจฉามิ
ขอก่อนอื่นก็ขอสบายดีท่านอาจารย์สุจินต์และคณะอาจารย์มศพทุกท่าน และมิตรสหายธรรมทุกท่าน ข้าน้อยมาจากเวียงจันทน์พร้อมกับเอื้อยพงพร <laughs> สองคน ขอสนทนานำท่านอาจารย์ว่าคำว่าเพิงตนเพิงธรรมสามคำนี้ เพิ่งจังใดจึงชื่อว่าเพิงตนเพิงธรรม
พึ่งตนพึ่งธรรมะครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
คืออย่างไรครับ
โดย
ครับ
ค่ะ รู้หรือยังคะว่าตนคืออะไร ธรรมะคืออะไร
ตน ตนในที่นี้เข้าใจ คือว่าเป็นปัญญาค่ะ จึงพึงได้ และก็กุศลธรรมทั้งหลาย
ค่ะ อะไรเป็นตน
ความเข้าใจค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจเป็นตนหรือเปล่า
ถ้าไม่เข้าใจพึ่งตนพึ่งตะไม่ไม่ใช่ตนค่ะ
เห็นเป็นตนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ได้ยินเป็นตนหรือเปล่า
ได้ยินไม่ใช่เป็นตน
ตนมีหรือเปล่า
ตนไม่มีค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีตนแล้วมีอะไร
มีธรรมะค่ะ
ค่ะ ต้องพึ่งเพื่ออะไร นี่นี่กำลังสนทนาเรื่องธรรมะใช่ไหมคะ
ใช่
เพื่ออะไร
เพื่อเข้าใจสิ่งที่มีไม่
ค่ะเพื่อ
เข้าใจ เพื่อเข้าใจธรรมะสิ่งที่มีค่ะ
ค่ะ เพื่อเข้าใจว่าไม่ใช่ตน เป็นธรรมะ
ใช่
ให้มั่นคงค่ะ ไม่ใช่กำลังเห็นและบอกว่าไม่ใช่ตน ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
กำลังได้ยินบอกว่าไม่ใช่ตน ถูกไหม
ถูกค่ะ
แต่ความจริง กำลังเห็นเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นตนหรือเปล่า
แต่
หรือ
เดี๋ยวนี้ยังยังเป็นตนอยู่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกว่าเราจะรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้สิ่งที่มีที่เคยเป็นเราเคยเป็นตน เคยเป็นเขา เคยเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ว่าแต่ละหนึ่งเนี่ยค่ะ เกิดโดยปัจจัยต่างๆ ถ้าไม่มีปัจจัยที่ทำให้เกิด เกิดไม่ได้เลย เช่นไม่มีตาจะให้เห็นเกิดไม่ได้
โดย
และใครจะให้ไม่มีตาก็ไม่ได้ เพราะตาเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ใช่
ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร และไม่ใช่ใครเลย เพียงแต่เกิดและดับ ค่อยๆคิดว่าจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มรู้ความต่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับคนที่ไม่รู้ความจริง อะไรจริงคะ
อะไรจริง สิ่งที่ปรากฏ
ค่ะ เป็นอะไร สิ่งที่มีจริงเป็นอะไร
เป็นธรรมะค่ะ
ค่ะ ธรรมะมีสองอย่าง หรือหลายอย่าง
มีสองอย่างค่ะ
อะไรบ้างคะ
มีสภาพรู้และสภาพไม่รู้ค่ะ
ค่ะ และสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นอะไร
เป็นสภาพที่ไม่รู้ค่ะ
ตอบได้นะคะ และ และก็เห็นก็เป็นสภาพรู้ แต่เมื่อไหร่จะเป็นอย่างนั้น
ยังค่ะ
ในขณะที่กำลังปรากฏ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าพระองค์จะได้ทรงตรัสรู้ ทรงฟังธรรมะมากมาย พร้อมที่จะบรรลุได้ แต่เพราะเหตุว่าเห็นแก่การที่จะถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าสามารถจะช่วยคนอื่นให้เข้าใจความจริงได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะจะรู้ความจริงด้วยพระองค์เอง คนเดียวเท่านั้น
โดย
พระองค์จึงทรงบำเพ็ญพระบารมีมากกว่าเราใช่ไหมคะ ที่ฟังแล้วกว่าจะรู้ก็นาน แล้วก็มีใครปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ เพราะความกรุณาไม่ถึง
ใช่
ค่ะ เพราะเหตุว่าธรรมะลึกซึ้งนะคะ ถ้าเราสามารถจะทำได้คือเมื่อเข้าใจแล้ว ช่วยให้คนอื่นได้เข้าใจ ตามที่เข้าใจ
โดย
ค่ะ ตอนนี้มั่นคงหรือยังคะว่าไม่มีเรา
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นขั้นฟังแล้วเริ่มเข้าใจ จะ
โดย
หมด ไม่สงสัย ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เราต่อเมื่อประจักษ์แจ้ง สิ่งที่เกิดและปรากฏแล้วดับเดี๋ยวนี้
อ๋อ โดย
แต่ว่าการเกิดดับนี่เร็วสุดที่จะประมาณได้นะคะ หลับตาทำไมหายไปหมดไม่มีเหลือสักคนเดียว แต่พอลืมตาทำไมมากมายอย่างนี้ ไม่ใช่แต่เฉพาะคนโต๊ะเก้าอี้ ต้นไม้ พวงมาลัย ตั้งหลายอย่าง ทั้งหมดต้องกระทบตา ถ้าไม่กระทบตา ปรากฏไม่ได้ แต่ละหนึ่งหลากหลาย แสดงว่าต้องกระทบแต่ละหนึ่ง ซึ่งรู้ว่าต่างกัน จึงหลากหลาย เพราะฉะนั้นธรรมะลึกซึ้งมาก แต่สามารถที่จะเริ่มเข้าใจทีละหนึ่ง มั่นคงขึ้น และความเข้าใจนี่ค่ะ
ที่
ค่อยๆละความไม่รู้ ยังหลงว่า เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด คือเป็นอัตตา จนกว่าปัญญาจะเพิ่มขึ้นนะคะ จากขั้นการฟังจนถึงการเริ่มเข้าใจสิ่งที่มี เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ ให้จนกว่าจะเริ่มเข้าใจ ตัวจริง สภาพที่มีจริงๆ ไม่ใช่เพียงจำว่าไม่ใช่เรา แต่ความจริงไม่ใช่เรา เพราะอะไรคะ
เพราะบังคับบัญชาไม่ได้ค่ะ
เพราะ เดี๋ยวนี้มีแข็งปรากฏไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ เพราะแข็งเป็นแข็งจะเป็นเราหรือจะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างไร ขณะนั้นไม่ใช่เพียงคิดค่ะ
ใช่
แต่กำลังรู้เฉพาะแข็ง ซึ่งเป็นอะไรไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้มีแข็ง แต่เป็นไมโครโฟน เป็นเก้าอี้
ใช่
แต่ว่าความจริงแข็งเป็นอะไรไม่ได้เลย
แข็งเป็น
นอกจากเป็นแข็ง
โดย
ค่ะ และขณะนั้นก็ไม่มีเรา แต่มีสภาพรู้แข็งเหมือนเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ
สภาพรู้ในขณะที่กำลังรู้ว่า เป็นสภาพรู้และแข็งที่ปรากฏว่าไม่ใช่อะไรนอกจากแข็ง ขณะนั้นชัดเจน
โดย
ค่ะ จนกว่าจะไม่เหลือความเป็นเรา ตามลำดับขั้น
โดยสาธุ
ค่ะ
แต่ว่าเพิง เพิงต้นนี่มัน มันต้องขั้นใดจึงเพิงได้ท่านอาจารย์
ค่ะ ขั้นตรงตามความเป็นจริง เดี๋ยวนี้มีเห็น แล้วยังมีอย่างอื่นด้วย จะชื่อว่ารู้จักเฉพาะเห็นได้อย่างไร
อ๋อ
และถ้าไม่รู้เฉพาะเห็นยังมีอย่างอื่นรวมอยู่ด้วย ก็ต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างใด
ใช่
เพราะฉะนั้นเฉพาะเห็นจริงๆเนี่ย กว่าจะรู้ค่ะ ต้องฟังจนกระทั่งมั่นคง
มันคงว่าเห็นเป็นเห็น
เพราะฉะนั้นนะคะ
จริงๆ
การฟังพระธรรม อริยสัจธรรมมีสามรอบ <coughs> เหมือนความรู้ทั้งหมดค่ะ กว่าจะถึงความรู้ถึงที่สุดได้ ก็ต้องเริ่มรู้ตั้งแต่ขั้นต้น เพราะฉะนั้นกว่าจะประจักษ์ความจริงว่าเห็นเกิดดับ เท่านั้นเป็นเห็นเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่น ในขณะที่ต่างกับเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เพียงเห็นเท่านั้นเลย มีทั้งคิดมีทั้งจำ เป็นคนเป็นสัตว์ เป็นเสา เป็นโต๊ะ ล้วนแต่ไม่ใช่เห็นเท่านั้น และไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น ด้วยเหตุนี้นะคะ อดทนที่จะรู้ว่าอะไรจริง ถ้าจริงอย่างนั้นก็รู้อย่างนั้นได้ แต่ไม่ใช่ด้วยความเป็นเราจะรู้ เพราะยังเป็นเรา
ใช่
แต่รู้อย่างนั้นได้นะคะ เมื่อมีความอดทน และชีวิตประจำวันนี้ค่ะ แสดงชัดเจน ว่าเรามีความเข้าใจและมีความอดทนแค่ไหน ตื่นมาเนี่ยเคยคิดถึงธาตุรู้ไหมคะ
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมคะ แต่ได้ยินแล้วมีแน่ๆ
โดย
ถ้าไม่มีธาตุรู้อะไรก็ไม่มีค่ะ อะไรปรากฏไม่ได้เลย เพียงไม่เห็นสักอย่างเดียวจะมีคน จะมีเสา จะมีโต๊ะ จะมีเก้าอี้ไหม ไม่มี
ไม่
แต่เมื่อเห็นแล้วมีสิ่งที่กระทบตา เกิดดับเร็วจนกระทั่งปรากฏรูปร่างสันฐานเป็นนิมิตะ ให้รู้ได้โดยอาการนั้นๆ ว่าต่างกันต่างกัน เป็นแต่ละหนึ่ง นี่ก็นิมิตใช่ไหมคะ นี่ก็นิมิตแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง
ใช่ ใช่
แต่เห็นจริงๆเนี่ยไม่ใช่ทั้งตัว ต้องเฉพาะสิ่งที่กระทบตา ทีละหนึ่งที่เร็วมาก
อ๋อ โดย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมคะ ระดับที่ประจักษ์ความจริง เกินกว่าที่ใครจะรู้ได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฟังแล้วเริ่มเห็นคุณ เริ่มรู้จักความเข้าใจ ที่เขาสามารถเข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ได้ จากการที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่รู้
โดย
ถ้ามีคนบอกว่า พระพุทธเจ้าไปหาเขาเชื่อไหม
ไม่เชื่อค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะอะไร
เพราะไม่มีค่ะ เป็นการคิดวิปลาสละ
ค่ะ เพราะว่า คำว่าปรินิพพาน หมายความว่าดับ ไม่เกิดเลยโดยรอบทุกอย่าง ไม่เหลือปัจจัยที่จะทำให้เกิดได้
ใช่
ถ้าไม่รู้อย่างนั้นนะคะไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวนี้เป็นเรานี่แหละทำให้เกิดอยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ
ๆก็ยินดีในกุศลนะคะที่ฟัง
เลย สาธุ
และก็เดินทางไกลพอสมควรค่ะ
เลย
จากเวียงจันทน์มาถึงที่นี่
ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิ สังฆัง สารณัง คัจฉา